สวัสดีครับ วันนี้เนาะก็ ขึ้นไลฟ์นะครับ พบปะกันเป็นบางครั้งบางครานะครับ วันนี้ผม หยุดงานนะครับ วันหยุดนะครับ ก็เลย ขึ้นไลฟ์นะครับ พบพูดคุยกับ FC ทุกท่านนะครับ ทุกคนเลยนะฮะ พูดคุยกันได้นะครับผม ทักทายกันเนาะนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะฮะ ยังจำกันได้ไหมนะครับ ยังจำผมได้ไหมนะครับผม ก็นานๆทีจะเข้ามาเนาะนะครับ อาจจะ ยังไม่ว่างนะครับผม ก็เลยวันนี้ว่างแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวครับผม กินไปพูดคุยไป นะครับ ก็ หายหน้าหายตาไปเลย ใช่ครับผม ก็ ว่างๆนะครับ วันนี้ว่างเนาะนะครับผม ก็ ทำงานประจำนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด ไม่มีเวลานะครับผม แต่ ก็เป็นบางครั้งบางครานะครับ วันนี้วันหยุดเนาะนะครับ ก็ สามารถนะครับขึ้นไลฟ์ได้เนาะนะครับผม พูดคุยกับ FC ได้นะครับ นะครับ กินข้าวเที่ยงกันนะครับ ใครที่ยังไม่ทานข้าวเที่ยงครับ ก็มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับผม สอบถาม พูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับไลฟ์นี้เนาะ นะฮะ ก็นานๆ ทีจะได้พูดคุยกันนะครับ เข้ามาไลฟ์สดนะครับ เข้ามาพูดคุยกับ FC นะครับ นานๆ ทีเนาะนะครับผม
ไม่มี
เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม อ่านคอมเมนต์แล้วพูดคุยตอบโต้อย่างนี้นะครับผม
ดีนะ กล้าพิมพ์ไปก่อน
สวัสดีครับเนาะ สวัสดีทั้งท่านนะฮะ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับผม แอดอะไรเนี่ย กิน <laughs> กินอะไรเนี่ย กินนี่เหรอครับ สวัสดีบ่าวภูสบายดี พี่เหรอ ผม สบายดีนะสบายดีครับผมก็นานๆทีเนาะนะครับเพราะว่าทำงานประจำนะอาจจะ ไม่ได้ ขึ้นไลฟ์สดบ่อยทำคลิปบ่อยๆเนาะนะครับมันก็ อาจจะเงียบหายไป นะครับผม
อยู่ข้าง ข้างโรงเรียนสหศาสตร์
ลืมกันแล้วเจนนี่จ้า ยังไม่ได้ลืมครับผมแต่ว่า อ่านภาษาอังกฤษนะอาจจะ ติดๆค้างๆนิดหนึ่งนะครับผม ภาษาตกภาษาอังกฤษนะครับผม กินข้าวหรือยังครับ ทุกคนกินข้าวยัง ใช่ครับผมน้องพิมพ์ทำงานอยู่ครับผม วันนี้ผมหยุดวันหยุดนะครับผมก็เลยขึ้นไลฟ์สดนะครับก็ วันนี้ก็จะ ซักผ้า ซักผ้า กวาดห้อง แทนน้องพิมพ์นะครับผม น้องพิมพ์กลับมามันก็จะได้แบบว่า แบบว่าโอเคโอเคอย่างเงี้ยก็จะได้ หายเหนื่อยอย่างเงี้ยนะครับผม โทรศัพท์ด่วน
มีตัวเดียวที่ติดต่อได้ มือแตกได้ เนี่ยใช้วัตถุ
โทรศัพท์มันรวนขอโทษขออภัยเมื่อกี้ แอดมินหายไปไหนเนาะนะครับผมมาทักทายด้วยนะครับผม แอดมินรายงานตัวด่วนครับผม
หายกันไปหายกันเลยอ่ะ
นะครับ ผมมีสินค้าจะแนะนำให้ FC นะครับผมก็คือ อ้อยนะครับ ใครที่อยากกินน้ำอ้อยเนาะนะครับ ก็สามารถสั่งได้เนาะนะครับ แล้วก็ ส่งที่อยู่นะครับผมนะครับ จัดส่งนะครับ น้ำอ้อยสดนะครับ จากบ้านหนองทุ่มเนาะนะครับเขาก็ เป็นชาวบ้านนะครับที่ ปลูกอยู่แล้วนะครับผมน้ำอ้อยนะครับ ก็จะทำเป็นน้ำตาลนะครับ ใช่ไหม นะครับ ใครที่อยากกินน้ำอ้อยเนาะน้ำอ้อยสดนะครับผม น้ำอ้อย มันเป็นขวดนะตอนที่ FC อาจจะจำได้ไหม น้ำอ้อยนะครับที่พี่แดนนะครับแดนภูไทยเนาะนะครับ ผมได้ปั่นน้ำอ้อยนะครับผม สามารถจัดส่งได้นะครับผม แนะนำสินค้านะครับให้เนาะนะครับผม จะได้ทานกัน หวานๆนะครับผมอร่อยอร่อยนะฮะแซ่บนะครับผม อ่ะนะครับ ก็น้องพิมพ์โทรมาเนาะนะครับ อาจจะ ใครที่สนใจเนาะนะครับ ผมก็ฝากนะครับ ฝากที่อยู่ที่อะไรนะครับจัดส่งได้นะฮะน้ำอ้อย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะฮะทั้งสองท่านครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมใกล้จะสิ้นปีแล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ มาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีทั้งสามท่านเนาะนะครับผม สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากตอกบัตรให้ด้วยนะครับผม แป๊บหนึ่ง สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับผม แล้วไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับผม แล้วก็ จะกลับไปที่ห้องนะครับผมแล้วก็จะไปเคลียร์ เรื่องเสื้อผ้านะครับผมก็ซักผ้าเนาะไว้รอว่าซักผ้าไว้เพราะว่า เราสองคนนี้คือเป็นวันหยุดนะฮะก็สลับกันซักเนาะใครวันหยุดวันไหนก็ซักวันนั้นนะครับผมใช่ไหม เนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผม
เดี๋ยวดูแม่นละ